กราบสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ก็อยู่กับเจ้เฮ Channel นะจ๊ะวันนี้จะเล่นเกมการเก็บเกี่ยว กราวฮอกนะจ๊ะ วันมาเริ่มกันเลยจ้าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะจ๊ะมาเริ่มต้นกันเลยวันนี้มีงบมาห้าร้อยนะจ๊ะมาดูกันว่าจะบวกหรือจะลบนะจ๊ะ โอเคมา bet กันเลยจ้ามาเริ่มต้น bet ต่ำสุดสี่บาทนะจ๊ะนั้นเรามาเริ่ม bet สี่บาทกันเลยเนาะมาเริ่มกันที่สิบหมุนกันเลยนะจ๊ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจ้า โอเค กราวฮอกมาเก็บเกี่ยวมันจะเข้าไหม ยังเลยนะจ๊ะยังเลยนะจ๊ะ โอ้ยโอ้ยนานปุยโอเคแครอทมา มาต่อลูกลงต่อเต็มดุมจ้าโอเคมาช่วยเก็บต่อลูก ไหลต่อไหลต่ออะไรมาอีกอะไรมาอีกอะไรองุ่นมาโอเค เลิศเลิศมาอีกคูณไปเรื่อย โอเคอะไรไหลต่อกรีสกรีสแครอทโอเคสวย เลิศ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  มาต่อลูก ไหลลงมาต่ออะไรมาอีกอะไรมาอีกโอเคพริกหยวกเลิศมากแม่มาต่อหอมจ้าข้าวหอมแล้วหนึ่งลุ้นต่ออะไรมาอีกหอมมามุ้ย โอเคกรีซเปิดไม้มาก็สามบาทเลยนะจ๊ะโอเคจ้าอันนี้ตัวบีเวอร์ใช่ป่ะเนี่ย มามาโอเค อะไรมาอีก ลุ้นวายเหรอ โอ้โหลุ้นให้เข้าวายอีกตัว ใช่มุ้ย ใช่มุ้ยไม่มานะจ๊ะ โอเคโอเคเก็บเกี่ยวอะไรอีก ยังไม่มาเลยยังไม่มาเลย โอ้โหนานปุยโอเค กระเทียมมาแล้วเลย โอเคแล้วมีอีกยังไม่มีอะไรมา แล้วมาฝากสนุกความบันเทิงนะจ๊ะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะจ๊ะฝากกดไลค์กดติดตามช่องเจเฮ Channel ด้วยนะจ๊ะช่อง YouTube นะจ๊ะช่องเจเฮ Channel โอเคค่ะลุ้นว่าอีกตัวหนึ่งมาไหม มามุ้ยข้าวโพดมาแล้วข้าวโพดมามุ้ยข้าวโพดน่าจะเข้าโอเคเข้าค่ะเข้าวายจ้ะ สามตัวแล้ว โอเคกรีซไหลต่อ มาข้าวโพดเลิศ อ๋อขออภัยจ้าต่อจ้าองุ่นองุ่น โอเคได้แค่เรา มาต่อมาต่ออีดอกองุ่นมา ไหลต่อเนื่องจ้าโอเคกรีซ โอเครางวัลรวมสองร้อยยี่สิบนะจ้าโอ้โหแจกจริงเลยคะ โอเคเลิศ ได้อีกได้หมุนฟรีอีกแปดหมุนนะจ๊ะจัดปุ๋ยจัดปุ๋ยมาดูกันจะให้เราเท่าไหร่ โอเคมีคูณเข้ามาด้วยอ๋อ อันนี้คือตัวบวกการหมุนเหรอ เลิศตกมาดอกมาอีกโอเคเข้าจัดปุ๋ย มาอีกลูกข้าวโพด กรีซข้าวโพดมา จัดปุ๋ยสวยมากลูก โอเคแอปเปิลเขียวเลิศมากแม่แครอท กรีซ โอเครับต่อไม่มานะจ๊ะโอเคไม่ได้ได้ สองร้อยยี่สิบแปดบาทเลยนะจ๊ะโอ้โหจัดปุ๋ยจัดปุ๋ยนางแจกจริงเว้ยโอเค มาต่อมาต่อมาช่วยกันหาต่อ เอ้ยนานปุยนานปุยอีดอกโอเคบวกหมุนฟรีอีกหนึ่งเลิศมากแม่เลิศมากแม่ กรีสได้แบบงงๆนะจ้าได้บวกอีกหนึ่งอีกไม่จบไม่สิ้นต่อไปยาวๆมาโอเคแอปเปิลเขียวจัดปุยอะไรอีก โอเคองุ่นมันสำปะหลังมามุ้ย ไม่มานะจ๊ะโอเคไม้นี้ได้มา แปดสิบเจ็ดบาทนะคะก็ยังพอได้นะจ๊ะ โอเคฝากกดไลค์กดติดตามช่องเจเฮ Channel ด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่อยากเล่นเกมเหมือนแอนนะคะหรืออยากให้เล่นเกมไหนนะจ๊ะ เม้นมาเลยจ้ะใต้คอมเมนต์ช่อง YouTube ของเรานะจ๊ะเล่นได้จะเล่นให้นะจ๊ะเล่นไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะเราจะเอาเกมของค่าย พี จี มาอัปเดตตลอดเลยนะจ๊ะจัดปุ๋ยจัดปุ๋ยมาต่อแล้วลูก มาค่ะมาค่ะโอเคข้าวโพด องุ่นมา สวยลูกไหลต่อเรื่องกรีซอย่าหยุดจ้ะ อย่าหยุดไปให้ต่อ โอเค ไม้นี้นะคะเงินรางวัลหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะจัดปุ๋ยจัดปุ๋ย มาค่ะมาต่อค่ะเหลืออีกสองไม้นะจ๊ะเหลืออีกสองไม้นะจ๊ะ โอเคสวยลากยาวมามาต่อลูกโอเคแครอทเข้ามากรีดกระเทียมมามุ้ยโอเคองุ่น มาต่อกระเทียมเข้าค่ะมาค่ะมาค่ะ โอ้โห ไม้นี้สามร้อยยี่สิบแปดบาทนะจ๊ะจุกจุกไปอีกจุกไปอีก โอเคได้แค่นี้ก็พอแล้วนะเราไม่ไปต่อแล้วนะงบห้าร้อยนะจ๊ะบวกได้ขนาดนี้เราไม่ฝืนจ้ะเงินรางวัลรวมแปดร้อยเก้าสิบสองบาทเลยจ้ะ สำหรับใดที่ใช่ที่ชอบนะจ๊ะกดฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ช่อง เจ้เฮ Channel ด้วยนะจ๊ะช่อง เจ้เฮ Channel ด้วยนะจ๊ะเราจะเอาเกมของค่าย พี จี มาอัปเดตตลอดเลยนะจ๊ะมาต่อลูกอะไรมาต่อลุ้นอีกตัวเหรอลุ้นอีกตัวไม่มาจ้ะ โอเคค่ะเหลืออีกไม้หนึ่ง เก็บเกี่ยวต่อยด้วยนะจ๊ะโอ้โหเอามีสิทธิ์ลุ้นอีกมีสิทธิ์ลุ้นอีกมีสิทธิ์ลุ้นอีกมามุ้ยมามุ้ยไม่มานะจ๊ะแต่ได้แอปเปิลเขียวมาต่อ อะไรลุ้นต่อลุ้นต่อ ลุ้นต่ออะไรมาอีกอะไรมาอีกอะไรมาอีกโอเคข้าวโพดมา มาลุ้นต่อ อะไรมาอีกแครอท พริกหยวกแครอทมาลุ้นต่อ อะไรมาอีก โอ้โหมีสิทธิ์ลุ้นไวอีกตัวหนึ่งเข้า scatter โอเคพริกหยวกมามาต่อ โอ้โหยังมีสิทธิ์ลุ้นเรื่อยๆเลยจ้ะ มันจะ drop ให้ไหมมันจะ drop ให้อ้าวอีกเหี้ยเขา free spin อีกแล้ว ยาวปุยยาวปุยงานนี้ไม่จบไม่สิ้นโอเคเข้าสี่ตัวเลย กรีซโอเค ร้อยเก้าบาทนะจ๊ะ โอ้โหยังมีสิทธิ์ลุ้นอีกปิดท้ายได้ยังสวยงามมาก โอเคมาเริ่มกันเลย อ่าบวกมาเป็นเพิ่มหมุนที่เก้าโอเคเลิศ ยาวไปงานนี้กระเทียมเข้าโอเคมาต่อลูก โอ้โห จัดไปเต็มดุมข้าวโพดมาโอเคเลิศ กรีซ โอเคมา อ่าแล้วหมุนอีกหนึ่งโอเค จัดปุ๋ยจัดปุ๋ยอย่าให้เสีย โอ้โหกรีดข้าวโพดงานนี้งานแจกจริงนะคะ โอ้โหตัวบีเวอร์เลิศเลิศไหลมา มาจัดไปเต็มดุมจ้าจัดไปเต็มดุมจ้าอีหญิง โอเคเหลืออีกห้าหมุนจ้าเหลืออีกห้าหมุนเหลืออีกสี่หมุนจ้าเหลืออีกสี่หมุนโอเคกระเทียมจ้าไหลต่อมันสำปะหลุงมามุ้ยมาจ้า โอเคค่ะแครอทมา องุ่นต้องเข้าแล้วแหละข้าวโพดมา องุ่นต้องเข้าแล้วแหละจัดปุ๋ยแอปเปิลเขียวองุ่นมามุ้ยเต็มไปจัดไปมาอีกลูก กรีซ บวกไปเรื่อยไม่มานะจ๊ะโอ้โหมานี้จุกๆไปค่ะสองร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะคะจุกๆไปอีกจุกๆไปอีก สู้ค่ะโอเคมันสำปะหลังมา มาต่อไหมมาต่อไหมมาต่อไหม กรีซข้าวโพดค่ะ โอเค โอเคข้าวโพดมาโดนวายอีกโอเคสวย โอเคไม้สุดท้ายจะได้เท่าไหร่ โอเคจัดปุ๋ยจัดปุ๋ยไหลลงมา โอ้โหปิดท้ายได้แบบหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกันเงินรางวัลรวมได้เท่าไหร่ เงินรางวัลรวมเจ็ดร้อยห้าบาทนะจ๊ะจุกจุกไปจ้า โอเคไม้สุดท้ายจ้า โอเคค่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนเลยค่ะงบห้าร้อยนะคะทำกำไรมาได้ถึง หูยทำกำไรมาได้ ทำกำไรมาได้นะคะ ประมาณพันเก้ากว่าบาทเลยนะจ๊ะโอ้โหโอ้โหเลิศมากแค่นี้นี่ก็พอแล้วนะครับไม่โลภแล้วจ๊ะ ไม่โลภแล้วจ๊ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเจ้เฮ Channel เลยจ้ะเป็นช่อง YouTube น้องใหม่นะจ๊ะพบกันอีกทีคลิปหน้าจ้าบุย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 